ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา ลองนะครับ วิธีการออกของดูนะครับ
Dares face the mighty
วันนี้ผมจะมาลองออกของของตัว ในคลัง อยู่นี่ไง
Hey, hey, wanna see my magic staff? How about my pet cloud?
ครับ โอเค เดี๋ยวเพิ่มจีก่อน โอเค วิธีการออกของนะครับก็คือ นี่ครับ ตัวแรก นี่ นี่ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ ผมได้สูตรนี้มาจากน้าของผมนะครับ ก็ลอง
I'm the king of the world! Wait, no.
น้องผมบอกว่าแรงนะ ผมเชื่อน้องครับ มา เริ่ม โอ้โห โอ้โหครับ
Cosmic Crush!
Your team has destroyed a tower.
ง่ายครับ
Behind me!
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ทางป้อมได้แบบสบายมากครับ
Cosmic Crush!
Destroyed a tower.
ฮึบ
Everything! Attack!
แรงครับตัวนี้ผมบอกเลย รอก่อน โอเค
I'll end you!
ถ้าออกของแบบนี้ไม่กี่วิก็ชนะนะครับ โอเค ก็จะมาบอกแค่นี้แหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ